ไม้คานประจำตระกูล ณ สงขลา ไม้คานประจำตระกูล ณ สงขลา ทาสีดำ ปลายหุ้มโลหะ ขนาดยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นสมบัติของเจ้าเมืองคนที่หนึ่ง หลวงสุวรรณคีรีสมบัติ หรือเยียง ณ สงขลา ผู้เป็นต้นตระกูล ซึ่งเดิมทีเป็นพ่อค้ามาจากเมืองจีน เข้ามาตั้งบ้านเรือนในเขตเมืองสงขลา ประมาณปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ภายใต้การดำรงตำแหน่ง เป็นพระยาสงขลา ดูแลเมืองสงขลา พระยาสงขลา หรือเยียง สามารถพัฒนาด้านการค้า อุตสาหกรรมในครัวเรือน และเครื่องปั้นดินเผา จนเมืองสงขลาเจริญมั่นคงเป็นปึกแผ่น ทั้งนี้ ไม้คานเป็นหลักฐานและมรดกสำคัญที่ทางทายาท ณ สงขลาเคารพนับถือเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความขยันขันแข็งจนได้รับเกียรติในการดำรงตำแหน่งเจ้าเมือง